สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มินก็อยู่ที่ Dog in Town สาขาอารีนะคะ ก็เป็นคาเฟ่หมานะคะ ที่มีหมาเยอะมากๆเลยนะคะ ครั้งนี้เนี่ยคือมินอะอยากพักผ่อนนะคะ ทุกคนแล้วมินก็ชอบหมามากๆนะคะ เพราะว่ามินอะเลี้ยงหมามาตลอดเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเติมหมานะคะ ทุกคน นี่เข้ามาก็จะเจอคุณพี่คนนี้เลยนะคะ คือมินอะไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลยค่ะ พี่สามารถบอกได้ไหมว่าต้องทำอะไรบ้าง
ครับในส่วนของที่นี่ก็จะมีเป็นค่าเข้านะครับอยู่ที่ท่านละ350
ได้
บาทแล้วก็ได้เครื่องดื่มฟรี1แก้วโดยที่คาเฟ่ของเราจะไม่ได้จำกัดเวลาสามารถนั่งได้เรื่อยๆตลอดทั้งวัน
อือฮึ ต้องเปลี่ยนรองเท้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าของทางร้าน
มาแล้วก็เปลี่ยนรองเท้านะคะ ก่อนเข้าไปเล่นกับน้องๆนะคะ ทุกคน ไปกันเลย <laughs> ไปกันเลย ทุกคนมินเข้ามาแล้ว เดี๋ยวมินจะให้ทุกคนดู ดูสิ น่ารักมากเลย เนี่ยพี่เขาบอกคนนี้ดื้อมาก ชื่อว่าบางซื่อ เรามาเล่นกับคนนี้ดีกว่า สวัสดีครับ คนนี้ชื่อเอกมัย คนนี้เป็น introvert
เอกมัยขึ้นนี่ดีกว่า
ขึ้นได้เหรอคะ
ขึ้นได้
อ๋อเฮ้ย ทุกคน ทุกคนดูนี่ดิ น้องแบบว่าแย่งกันมานั่งตรงนี้นะ นี่ น่ารักมากเลยอ่ะ อาจารย์เลยนะ ไม่เหมือนหมาเลยอ่ะ เหมือนหมี เหมือนหมีเลย ไม่เหมือนหมาเลย เอ้ย โอ้ my เหมือนแบกเป้อะสวัสดีครับ คนนี้ใครคะเนี่ย สีลม ทุกคนไม่เคยโดนหมาโดดขี่คอมาเลย <laughs> นี่คือครั้งแรก <laughs> ทุกคนดู เดี๋ยวเจเจ คนนี้ชื่อเจเจน่ารักมาก เอาจริงๆป้าน้อง friendly ทุกตัวเลยทุกคน น่ารักมากอ่ะ เขาเดินตามพี่เลี้ยงเขาทุกคน เพราะว่าพี่เลี้ยงเขามีขนม นี่ ทุกคนดูนี่ ทุกคนดูนี่ introvert ตัวจริง น้องทำอะไรอ่ะทำไมน้องถึงนอนอย่างเงี้ย น้องมองเห็นเหรอครับ พี่จับได้ไหม จับได้ไหม จับได้ไหมโอ้ทุกคนดูแก้มเขาที่ <laughs> กลับมาที่เราแล้ว ว้ายน่ารักจัง คนนี้ให้กอดเหรอคะ ขอกอดหน่อยนะ โอ้ my god ดูพี่เขาบอกว่ากอดได้ด้วย กอดได้จริงๆทุกคน เฮ้ยวันนี้ ไม่อยากให้แบบ หมดเวลาถ่ายเลยอะ <laughs> มินอยากอยู่นี่ไปเรื่อยๆ ฟินอะทุกคนแต่เข้ามาที่นี่อะ คิดถึงเกิลมากเลย เกิลคือหมาบีเกิลอ้วนๆที่บ้านมินเอง คือที่บ้านมินอะตอนนี้ก็คือ มีบีเกิลใช่ไหม แต่ว่าป๊าเป็นคนเลี้ยงป๊ามินเป็นคนเลี้ยง แล้วก็ ป๊าเลี้ยงเกิลเป็นแบบ เรียกว่าอะไร ลูกอีกคนอะคือเลี้ยงเป็นลูกอีกคนไปเลย เติมน้องมาแล้วนะคะ เติมน้องหมามาแล้วก็คือมินอะชอบหมามากๆนะคะ เพราะว่ามินเลี้ยงหมามาตลอดเลยนะคะ จริงๆอะมินเป็นคนขอนแก่นก็มีหมาที่ขอนแก่นด้วยนะทุกคนชื่อว่า Google นะคะ เป็นบีเกิลที่อ้วนมากๆนะคะ มินอะชอบหมามาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ มินเคย หมกมุ่นกับหมามากๆแบบว่า คือตอนนั้นมินชอบ search ถึงหมาแบบเยอะมากๆจนแม่ว่าทุกคนตอนนั้นแม่ว่ามินเลยว่าแบบ ถ้าจะแบบชอบขนาดเนี้ยก็ไปเปิดฟาร์มเลยไหม <laughs> ซึ่งมินอะไม่ได้อยากเปิดฟาร์มหมานะ เพราะว่ามินรู้สึกว่ามินไม่ได้อยากให้เขาแบบมีลูกเพื่อคลอดออกไปแล้วเขาลูกของเขาอะแล้วถ้าเราเลี้ยงอะเราก็จะรักใช่ปะคือมินทำใจไม่ได้ที่จะปล่อยลูกๆของน้องที่เราเลี้ยงไปนะคะ ก็เลย ไม่ทำดีกว่านะคะ อยากให้ทุกคนรู้จักมินมากกว่านี้นะคะ ก่อนที่มินจะเข้าไปในรายการ In The 8ight นะคะ ก็คือก่อนที่จะเข้าบ้านนั่นแหละทุกคน คือมินน่ะเคยเป็นไอดอลมาก่อนค่ะ ทุกคนเป็นไอดอลมา 6 ปีเลยนะคะ ตอนนั้นน่ะที่ได้มาเป็นไอดอลอ่ะเพราะว่ามินไปออดิชั่นมานะคะ ตอนนั้นมินอายุ 19 ค่ะ แล้วมินก็ไปออดิชั่นเพราะว่ามินเห็นประกาศรับสมัครใน Facebook นะคะ มินก็เลยลองไป ซึ่งปรากฏว่ามินก็ได้ผ่านเข้ามาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ หลังจากที่มินได้เป็นไอดอลมา 6 ปีเนี่ย มินก็เคยได้ประสบการณ์ในการแสดง 1 ครั้งตอนที่อยู่ในวงนะคะ ตอนนั้นมินได้แสดงละครเรื่องหนึ่งแล้วหลังจากนั้นอ่ะ มินก็เลยชอบการแสดงมากๆ มันเป็นสิ่งที่มินรู้สึกว่ามินอยากลองทำมันอีกมาตลอดนะคะ แล้วพอหมดสัญญาเนี่ยมินก็ เลยมาตระเวนออดิชั่นเยอะมากเลยทุกคน จนมาเจอโปรเจกต์ In The 8ight นะคะ มินก็ ลอง walk in เข้ามาสมัครดูนะคะ วันนั้นคนเยอะมากๆเลยทุกคน มินคิดว่ามินไม่ได้แน่เลย เพราะว่าคนมันเยอะมากแบบล้นห้างเลยนะคะ แล้วพอมินได้เข้ามาร่วมโปรเจกต์เนี้ยมินก็ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มินกำลังจะเข้าบ้านแล้วนะคะ ทุกคน เข้าบ้านไปเนี่ยก็ มินน่าจะไม่ได้เติมหมาอีก 2 เดือนเลยนะคะ ถ้ามินได้เข้ารอบลึกนะคะ ซึ่งไม่เป็นไรค่ะทุกคน มินสามารถออกมาเติมหมาทีหลังได้นะคะ มินสามารถอยู่ในบ้านอีก 2 เดือนได้ social detox ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยออกมาเติมหมาก็ได้ หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้มินในบ้านด้วยนะคะ มินคิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็นมินในมุมมองใหม่ๆนะคะ คือคนชอบบอกว่ามินเนี่ยเป็นธรรมชาติ มากๆนะคะ แล้วก็ มินเป็นตัวเองเนี่ยดีแล้ว มินก็ คิดว่ามินเข้าบ้านไปเนี่ยมินจะพยายามเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ ตอนแรกอะคิดว่าอาจจะเขินกล้องทุกคนเพราะว่าไม่เคยโดนไลฟ์ 24 ชั่วโมงมาก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเข้าไปเนี่ย คิดว่าไม่เกิน 2 วันมินน่าจะเลิกเกรงกล้องละมินอาจจะลืมไปแล้วว่าในบ้านมีกล้องนะ <laughs> ก็มินจะเป็นตัวเองนะคะ ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าในบ้านเนี่ยมี mission อะไรให้ทำเนี่ยมินจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้มินกับเพื่อนๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเติมน้องต่อแล้ว เดี๋ยวอีก 2 เดือนเจอกันค่ะ ตั้งแต่เดินเข้ามาที่เนี่ยพูดคำว่าน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะไปกี่รอบแล้วใครนับทันบ้าง คือช่วยสรุปมาให้ได้ไหม ที่นี่เปิดรับสมัครงานไหมคะ <laughs> ทุกคนอยากทำงานที่นี่อ่ะ